สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ ช็อตเด็ดเพื่อนนะครับในช่วงเช้านะครับก็มาพบพี่ๆสมาชิกอีกแล้วนะ ในช่วงเช้าของเราในชุดนี้นะครับบอกเลยว่าแน่นๆถาดเลยพี่นะครับใช้คำว่าแน่นๆถาดเลยนะครับล้นๆมาเลยพี่ลองดูนะพี่นะนะครับลองเข้ามาคัดลองเข้ามารับชมไปพร้อมกันนะครับราคามันใช้คำว่าเล้าใจพี่นะครับในช่วงเช้าของเราพี่นะสามร้อยนะครับนะก็มีราคาที่หลากหลายเช่นเคยนะครับแต่เน้นย้ำเลยพี่สามร้อยนะครับพร้อมส่งนะครับพี่ดูหน้าพระก่อนนะครับอ่าสามร้อยนี่พร้อมส่งหน้าพระสวยแน่นอนครับพี่นะครับเราอกเราใจอีกเช่นเคยนะครับพี่ๆได้ชอบมารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะพี่นะหรือไลน์นะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน แอดเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมรับเสมอนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่ ในชุดนี้นะครับรายการแรก รายการแรกนะครับเอาเป็นอันนี้เลยดีกว่าพี่นะครับกระจกเขาแตกนะครับนะเจ้าของบอกว่านะครับนะอันนี้ใช้กระจกแตกเลยนะครับเอาไปให้ช่างเลี่ยมนะครับอันนี้เป็นตลับไมคอนนะนะครับเป็นแม่นางกวัก นะครับแม่นางกวักแต่มีรอยจานใช่พี่รอยจานหลัง เป็นเนื้อเหมือนเนื้อชินเงินอ่ะเนี่ยดูดิ รอยจานแบบเดิมๆแห้งๆเลยนะนะครับในราคาแบบย่อมเยาก็พี่เป็นแม่นางกวักอ่าเขาเรียกอะไรข้างเม็ดอ่ะเหมือนเนื้อชินเงินเลยพี่ดูดิ อันนี้พี่ผมให้ไปทั้งแบบนี้นะผมเอาสามร้อย เอาไปเลี่ยมเอาไปใช้ได้เลยพี่นะครับเอาไปเลี่ยมเอาไปใช้ได้เลยพี่สามร้อยบาท นะครับชีราอินโดจีนนะครับไปได้อินโดจีนเก่ามาองค์เนื้อพี่นี่เก่าจริงนะครับคราบเหือคราบใครยังอยู่เลยพี่นะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนะเนื้อเชียราอินโดจีนนะครับจะออกเหลืองอมเขียวก็พี่ในราคาแบบอ่าย่อมเยานะครับในยามเช้าของเราเอาไปอีกสามร้อย ดูดิดูคราบเหือคราบใครดูพิมพ์ดูทรงนะครับน่าจะเป็นเสาห้า หน้าเสาห้านี่ดูหน้าเนี่ย ดูคราบน้ำทองเลยไหมขึ้นมาเป็นจ้ำเป็นทางเลยไหมนะเห็นไหมประกายทองขึ้นมาช่วงหน้าเห็นไหมพี่นะครับคราบน้ำทองก็พี่ตะไบแห้งๆเลยดูดิ โอ้ราคาสามร้อยไม่มีแล้วนะนะครับบอกคำเดียวแล้วผมมาแบ่งสุดๆเลยพี่อยู่ในวันนี้นะครับเออจัดแบบแบ่งสุดๆเลยอันนี้นะครับนะอันนี้จะเป็นพระชัยพระครูสอนวัดมักกะสันครับพี่นะครับเป็นพิมพ์สมาธินะครับพระชัยพระครูสอนนะครับมาพร้อมกับอ่าเชือกแล้วก็จีวร น่าจะเป็นเชือกตะกรุดปลุกเสกอ่ะมาพร้อมกับจีวรเนี่ยพี่มีตะกรุดสาริกาตรงนี้ดอกเลยไหม เนี่ยชุดเนี้ยผมเอาสามร้อยนี่เป็นไงให้ไปทั้งชุดนะครับอ่าให้ไปทั้งชุดเลยนะครับไม่ต้องอะไรกันมากมายนะครับแล้วก็อ่าองค์นี้พี่นะครับองค์นี้เนื้อเหลืองอมเขียวอีกเช่นเคยนะครับอาจารย์แจ๊คครึ่งซีก นะครับหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊คนะครับนะครึ่งซีก โหพี่สวยเกินคำบรรยาย ดูดิ สวยเกินคำบรรยายนะครับเอา สามร้อยบาทนะครับนี่สั้นๆนะครับแล้วก็ศิวลีอันนี้เป็นศิวลีเรียกราบนะครับพ่อแฉ่งพ่อแฉ่งเอาสามร้อยพี่พ่อแฉ่งบางพังนะครับหล่อโบราณนี่คาบเบ้าคาบร่องรอยการหล่อตะกันเดิมๆเลย นะครับมาตะกันเดิมๆเลยพี่ด้านหลังเห็นไหมรูพุนๆนะครับพี่จ๋าด้านหลังเห็นไหมรูพุนๆ สวยเดิมธรรมชาติ อันนี้ผมเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็สมเด็จนะครับสมเด็จองค์นี้ลงรักครับพี่นะครับดูเนื้อด้านในหนึกมากนะครับลงรักปิดทองคาบทองบางๆเบาๆนะครับให้อารมณ์ความเก่าและความคลาสสิก นะครับเฮ้ยความเก่าและความคลาสสิกองค์นี้บอกคำเดียวเลยว่าสุดจริงๆครับพี่ นะครับเด็ดสุดๆ เนี่ยหลังกระดานเดิมๆคือเนี่ยคือเราได้ได้เก่าแบบมาตรฐานนะเอาสามร้อยบาทนะครับองค์ลงรักนะบอกผมแล้วกันพี่เดี๋ยวผมจัดให้นะครับบอกผมแล้วกันพี่เดี๋ยวผมจัดให้หลวงพ่อเอมเนี่ยดูเนื้อการหล่อโบราณเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อดูผิวพรรณนี่นี่หลวงพ่อเอมนะ นะรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะพี่เอ่อคลองโป่งสุโขทัย เนื้อจะคล้ายๆหลวงพ่อเงินบางคลานเลยพี่ เห็นไหมดูเนื้อดิ หลวงพ่อเอมคือนานๆเราจะเจอพี่นะครับพระที่หล่อโบราณส่วนมากจะเป็นยุคใหม่ๆ นะฮะอันนี้ช่อเดิมเลย สามร้อยพ่อเอมคลองโป่งสุโขทัย สามร้อยบาทนะครับผมไม่ได้ปูทวดมาดูเนี่ยดูเขาใช้เนี่ย อ่าพี่ดูในดูความเก่าดูดูรอยเขาใช้เนี่ย คือเขาแขวนแบบว่าเขาได้อะไรแขวนแบบผ่านสมรภูมิรบเลยดีกว่านะครับไม่ได้แขวนแบบทั่วๆไปอ่ะดูดิ แขวนจนแตกพี่ต้องไปเลี่ยมเอาเองนะด้านในเป็นเนื้อดำผมยังไม่มั่นใจเราเป็นเนื้อเนื้อโลหะหรือเมกะพัดนะครับแต่มีรอยคราบทองเห็นไหมอันนี้หลวงปู่ทวดนะครับดูหน้าดูตาได้เลยเนี่ย หลวงปู่ทวด เนี่ยครับเออหลวงปู่ทวดดูโลหะด้านหลังเนี่ยดูเขาแขวนดูเขาใช้จริงเนี่ยนะครับนี่คือการแขวนการใช้งานจริงครับพี่ไม่ต้องไปอิงนิยาย สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดในเลี่ยมเก่านะครับเออเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็สมเด็จ สมเด็จองค์นี้จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์ปกโพ นะครับนะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์ปกโพโพจะกลมๆเห็นไหมนะครับพิมพ์ปกโพครับพี่นะบางขุนพรหมนะแล้วก็ด้านหลังครับพี่โอ้โหดูเนื้อเลยดูคราบกรุ นะครับพี่พี่จ๋าพี่ดูเนื้อแล้วดูคราบกรุดิผมเอา เอา สามร้อยบาทนะครับไม่ต้องแพงนะไม่อย่าไปแพงกันเลยเช้าๆนะครับแล้วราคาไหนแบ่งได้เราแบ่งนะครับมาไหนแบ่งได้เราแบ่งนี่ดูนี่เนี่ยอุปคุตเนี่ยบัวเป็นเม็ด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 เลยพี่เห็นไหมเนี่ยดูดูเขาปั้นไว้ดินะครับเป็นเม็ดบัวลอยเลยนะครับเออเป็นเม็ดบัวลอยเลยพี่นะครับน้ำมาเป็นเม็ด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 เลยพี่สวยเดิมธรรมชาตินะ อุปคุต นะครับเนี่ยหน้าตาชัดเจนนะพี่เนี่ยพระหลักๆเลยนะเนี่ยเนี่ยเออพระหลักๆแต่ราคาย่อมเยาพี่สามร้อย สามร้อยบาทนะครับพระหลักแต่ราคาย่อมเยานะครับอันนี้ก็พ่อแฉ่งเนี่ยอันนี้อันนี้พระได้สวยพี่นี่ดูเนื้อเนี่ย ผงน้ำมันนะพ่อแฉ่งอันนี้เป็น เขาเรียกสิบสองนักษัตริย์นะครับหลวงพ่อแฉ่งบางพัง อันนี้พระยังเขาเก็บเดิมพี่ดูดูดูถุงซีลนะครับอยู่ในถุงซีลเลยอันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะพ่อแฉ่งบางพังครับพี่สิบสองนักษัตริย์นะพี่ลองเข้าไปดูได้นะครับก็เอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะสวยพี่นะขอความสวยนิดนึงเนี่ยสวยเดิมธรรมชาติเอาห้าร้อยบาทนะครับคือเราเน้นดูง่ายเนี่ยเราเน้นดูง่ายแล้วก็เหรียญเนี้ยพี่นี่เป็นเหรียญหล่อนะ นะพระพุทธวิถีอะไรเนี่ย เนี่ย นะเป็นเหรียญหล่อเลยพี่เป็นเหรียญหล่อรูปเต่าเลยนะครับเหรียญหล่อรูปเต่าแล้วพี่ดูกระแสโลหะดิ อันนี้เหรียญหล่อรูปเต่าสองสี่ห้าแปดนะเหรียญหล่อโบราณเนี่ยพี่ กระแสเนื้อแบบดูดิ ปึกมากเลยอะเป็นเหรียญหล่อรูปเต่า นะครับรูปเต่าเอาสามร้อยสามร้อยบาทนะครับข้อราคาบอกแล้วราคาประมาณนี้แหละราคาย่อมเยาคือดูนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตะกรุดเนี่ยดูเขาใช้เนี่ยแตกหมดอะนะครับแล้วบ้านนี้เก็บพระแบบ ดูดิอันนี้ด้านในเป็นสีทองทองนะแล้วพอกผงนะอันนี้เป็นผงนะพี่ เหมือนคล้ายผงยาเนี่ย พอกผงเป็นตะกรุดสามกษัตริย์และพันด้วยจีวร ผมเอาสามร้อยเหมือนกันเอาเนี่ยเนี่ยดูเนื้อดิเนี่ยดูกระพอกผงไว้ดิเป็นผงพุทธคุณครับพี่นะครับผงคล้ายๆผงปู่เอี่ยมอ่ะ เอางี้แล้วกันเนี่ยเขาพันไว้แบบนี้ผมเอาสามร้อยนะครับแบ่งกันที่เป็นเครื่องรางที่แบบ น่าศึกษาและน่าสะสมนะครับเป็นเครื่องรางที่น่าศึกษาและน่าสะสมครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกันวัดพญาต นะครับหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อแล้วกัน พ่อกันนี่เนื้อแห้งแก๊กเลยนะเนื้อแห้งฟอนต์ตัวหนังสือคมครับพี่สามร้อยเท่านั้นที่หวั่นไหวนะครับในช่วงเช้าของเราพี่สามร้อยเท่านั้นที่หวั่นไหวนะครับแบ่งไปเลยนะครับเออแบ่งอันไหนแบ่งได้แบ่งนะครับแล้วดูเนื้อองค์นี้เนี่ย องค์นี้ก็จัดว่ะพี่นะครับพี่ดูเนื้อด้านในเดด้านในเขาจะแกร่งเห็นไหม แนวเออเขาจะแกร่งครับพี่แนวก็จะมีเอ่อเจดีมีโบสถ์ด้านหลังนะครับก็ผมไม่มั่นใจว่าเป็นปู่นาคหรือเป็นหลวงพ่อท่านใดนะผมเอาสามร้อย สามร้อยบาทครับพี่ในยามเช้านะครับก็จะมีเม็ดมวลสารนะครับด้านหลังก็จะเห็นเลยเห็นอย่างชัดเจนด้วย สามร้อยบาท นะครับองค์นี้นะพี่นะครับสมเด็จสมเด็จมีเรือมีอะไรเนี่ยนะเอาสามร้อยแล้วกันพี่นะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาก็จัดให้เลย นะครับเออเพิ่งได้มาเราก็จัดให้เลยดูจอบอันนี้ไหม ดูจอบเนี่ย ดูเนื้อเนี่ยดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงดูเนื้อดูธรรมชาตินะครับและองค์นี้พิเศษอย่างคือเป็นจอบสองหน้า นะครับผมก็ไม่เคยเจอนะจอบสองหน้าแล้วดูโลหะดิแห้งแก๊กเลยเหลืองอมเขียวเลยไหม สองหน้าครับพี่นะครับไม่เคยเจอ อ่าไม่เคยเจอแน่นอนนะครับสองหน้าหูปิงด้วยดิเห็นไหมดูหูดิโค้งอ้อมไปแตะไหมหูปิง นี่ดูหูได้เลยแนวหูปิงชัดเจนไม่ใช่หูเจาะเอาสว่านเจาะอันนี้หูปิงนะครับนี่ดูนี่ มันมีความ มันมีความพิเศษพี่นะครับซึ่งเราผมก็ไม่ค่อยเจอนะไม่เคยเจอเลยล่ะผมว่าห้าร้อยบาทนะครับผมขอความแปลกและแหวกแนวนิดนึงนะครับอ่าผมขอความแปลกและแหวกแนวนิดนึง นะครับแล้วก็หลวงพ่อไป อันนี้เป็นจอบคือเราสังเกตจากเนื้อนะครับนะจากเนื้อจากความเก่านะครับพี่พี่จ๋าจากเนื้อจากความเก่า หลวงพ่อไปพี่คาบเหืออยู่เลยเนี่ยคาบเหือคาบละอองเหือคาบแขวนคาบใช้นะครับเราสังเกตจากธรรมชาติเนี่ยพี่ใช่ไหมเราหูเนี่ยนะครับนะไม่ใช่หล่อในตัวต้องเป็นหูปิงนะดูเห็นไหมเขาปิงโค้งไว้เห็นไหมเนี่ยรอยแต้มนะ รอยเหือรอยไข่ยังอยู่เลยพี่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเนื้อแบบมีจ้ำแดงบ้างมีเหลืองบ้างนะครับนะมีรูพุนบ้าง เป็นธรรมดา สามร้อยบาทนะครับจอบหลวงพ่อไป สามร้อยบาทนะครับวัดเกตนะวัดเกตองค์นี้มีความคลาสสิกมากครับพี่ลงรักปิดทองไว้หกชั้นอกตลอดนะพี่นะเป็นพระยอดนิยมเลยเป็นพิมพ์ยอดนิยมของเขาเลยพี่นะครับหกชั้นอกตลอดพี่คาบรักคาบทองนี่แห้งแก๊กนะครับพี่พี่เออคาบรักคาบทองนี่แห้งแก๊กนะครับด้านหลังครับพี่นะครับด้านหลังแฝงไปด้วยความหนึบและนุ่มนะพี่นะมวลสารชัดเจนมาก อ่ามวลสารเขาชัดเจนมากสามร้อย ได้ไหมสามร้อยเบาๆไปพี่วินเทจด้วยสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็ผมไปได้เหรียญหลวงพ่อจงมาพี่นะครับเหรียญนี้สวยจริง ดูดิเหรียญนี้สวยจริงครับพี่นะหลวงพ่อจงครับพี่นะเป็นเสมาใหญ่ นะครับพ่อจงครับพี่นะพี่พี่ที่สอบถามผมไว้นะครับหลวงพ่อจงครับพี่ได้มาแล้วนะพี่นะในช่วงเช้านะได้มาถึงเล่นเลยนะครับหลวงพ่อจงครับพี่ดูดิ เนี่ยหลวงพ่อจงครับพี่เสมาใหญ่นะเอาห้าร้อยบาทใครไวใครได้ นะครับนะใครไวใครได้ครับพี่เสมาใหญ่สวยด้วยได้เดิมด้วยห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยแล้วผมไปได้เสือเนี่ยเขี้ยวเนี่ยน่าจะเป็นของหลวงพ่อเปิ่นนะการแกะแบบนี้พี่ทรงเสือแบบนี้แล้วดูการแกะดิ น่าจะเป็นของหลวงพ่อเปิ่นไงพี่ นะครับนะพ่อเปิ่นบางพระ เนี่ย เนี่ย โอ้เก่ามากอะเอาเอาห้าร้อยนะครับเสือกระโจนแบบนี้พี่นะครับทรงหลวงพ่อเปิ่นเลยพ่อเปิ่นบางพระ นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็หลวงพ่อวงครับพี่นะครับหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับอันนี้น่าจะประมาณแบบ รุ่นหกอะนะครับอ่ารุ่นหกครับพี่เสือปั๊มเสือโลหะโอ้โหพี่เป็นไงเป็นไงนี่ดูอิทธิฤทธิ์นะครับพี่พี่อ่ะดูอิทธิฤทธิ์นะครับกระโจนออกจากมือนะครับนะสดสดร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> นะในช่วงเช้าก็มีอาจจะมีตลกขบขันกันบ้างนะครับเอางี้แล้วกันพี่นะครับเสือนะเสือเอาสามร้อยนะครับกระโจนออกดีนะเอาสามร้อยพอนะครับแบ่งปันไปเลยค่าตกใจนะครับเออค่าตกใจครับพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับ นี่ เขาใส่กรอบสามห่วงไว้เนี่ย ไอไอกรอบไม่ต้องไปสนใจพี่สนใจที่เนื้อพระเลยนี่ดูเนื้อดิเออนะครับพี่ดูเนื้อดินะครับสนใจที่เนื้อพระเลยพี่พระประธานนะพี่นะวัดระฆังนะวัดระฆังจ๋าโอ้โหพี่เฮ้ยนะครับเนื้อเมียเอ่อความหนึกความนุ่มนี่พี่นะองค์นี้น่าจะแก่เขาเรียกว่าแก่ข้าวสุกไหมมันมีความหนึกอ่ะนะเออมันมีความหนึกในเนื้อพระครับพี่นะครับอย่างชัดเจนเลยดูเนื้อด้านหลังในความใส รอยปูไต่รอยปลายเข็มรอยหนอนด้นนะครับมีทุกๆอย่างนะครับ เอา เอาห้าร้อยองค์นี้สวยขอห้าร้อยบาทนะครับดูพิมพ์เลยไม่มีผิดพิมพ์กับพี่หลวงวิจารณ์ชัดๆไม่ว่าจะเป็นเส้นรองนั่งบางๆแผ่วๆเนี่ยดูดิ ห้าร้อยพี่นะครับราคานี้ไม่มีแล้วนะนะครับอ่าราคานี้ไม่มีแล้วนะนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่องค์นี้เขาเจาะรูแขวนเลยนะแต่คือกรอบเขาแตกพี่ผมก็เลยไม่ได้แกะนะครับเป็นปู่สุขพิมพ์คู่ส่วนมากพิมพ์คู่เราจะเจอเป็นเนื้อโลหะนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเหลืองหรือเนื้อแดงนะครับส่วนเนื้อตะกั่วชินตะกั่วที่ขึ้นประหลอดแบบไม่เจอเลยนะนี่น่าจะเป็นองค์แรก ดูดิรอยจานเดิมด้วย เอาห้าร้อยปู่สุขปากคลองมะขามเท่าราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆเอาห้าร้อยบาทนะครับรอยจานเดิมครับพี่เอาไปห้าร้อยนะครับเอ่อจอบใหญ่นะครับนะจอบใหญ่ครับพี่หลวงพ่อเงินบางคาน ดูคาบดูดูตะกันดูคาบแดงนะครับดูคาบดูตะกันดูคาบแดงดูเม็ดไข่ปลานะครับโอ้โหจอบใหญ่ครับพี่นะครับจอบใหญ่หล่อโบราณด้านหลังเหลืองอมเขียวปิดๆเลยอ่าเขียวปิดๆเลยพี่นะครับด้านหลังนะ ผมชื่นชอบนะจริงๆเลยผมชื่นชอบสไตล์การหล่อโบราณนะครับนะสำหรับองค์นี้นะ ได้เดิมแน่นอนพี่ๆได้ไปดูดิในราคาแบบโอ้โหกระชับมิตรมาก เอาห้าร้อยบาทนะครับมันไม่มีแล้วพี่ราคาแบบนี้นะนะครับพี่ๆจ๋าราคาแบบนี้ไม่มีแล้วนะนะครับไปต่อครับพี่อันนี้พระเจ้าห้าพระองค์ครับพี่ นะครับหลวงพ่อเงินครับพี่เนื้อสวยเนี่ยเนื้อสวยเนื้อหิ้งเนื้อแห้งเนื้อเดิมเนี่ยพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นสวดทรงองค์เอวนะครับนะพิมพ์พระฟอร์มพระดูดิพระเจ้าห้าพระองค์สวยอันนี้หลวงพ่อเงินแน่นอนพี่นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนื้อแบบนี้ด้วยนะครับเนื้อโซนก็เลยพี่เนื้อหลักยอดนิยม นะครับพี่พี่เนื้อหลักยอดนิยม ห้าร้อยบาทนะครับ อืมเอาสามร้อยพอไม่เอาห้าร้อยแล้วนะเปลี่ยนใจเอาไปสามร้อยพอนะครับแบ่งให้เออแบ่งให้บ้างนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นโอ้โหพี่ดูในเนื้อกระลายนะ เห็นเนื้อไหมพี่เห็นเนื้อพี่ดูเนื้อด้านในก่อนในอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจพี่ดูเนื้อด้านในก่อน นะครับดูเจ้าของเขาใช้ดีไหมไม่มีกรอบใส่ก็เอาไปใส่กรอบเขาเรียกอะไรนะกรอบแปดรอบนะหลวงปู่ทิมนะครับเขาก็เอาไปใส่นะครับแล้วเนื้อด้านในบอกคำเดียวเลยว่าย่นเลยไหมด้านหลังนี่แบบ โอ้นี่สวยเลย อ่านี่สวยเลย ผมเอา เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นวัดท้ายน้ำนะนะครับรูปหล่อโบราณเลยพี่นะหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำโอ้โหแขวนจนกรอบแตกครับพี่นี่ครับประสบการณ์โชคโชนนะครับแขวนจนกรอบแตกเลยพี่จ๋านะครับประสบการณ์โชคโชนครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำเป็นหล่อโบราณครับพี่ คือถ้าบอกแบบนี้ไม่เก่าก็ไม่มีจะเก่ากว่านี้แล้วล่ะนะครับนี่คือความวินเทจในพี่นะความที่เป็นธรรมชาติเอาสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็หลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มทองครับพี่นะครับอุ้มทองอันนี้ลงชาติปิดทองนะเนื้อเหลืองครับพี่เนื้อเหลืองมวลสารเลยนะครับไม่ใช่เหลืองธรรมดาพี่นะเหลืองมวลสารเลยพี่ นี่ดูเนื้อด้านหลังได้นะครับนะโอ้โหเป็นไงมวลสารนี่เป็นเม็ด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 เลย สามร้อยปู่ยิ้ม นะปู่ยิ้มเอาไปสามร้อยอ่าวัดระฆังครับพี่นะครับวัดระฆังองค์นี้จะเป็นเนื้อแบบว่าเขาเรียกว่าเนื้อกระยาศาสตร์เนื้อก้นคกนะครับขออนุญาตใช้คำว่าเนื้อก้นคกแล้วกันพี่นะครับพี่ดูเนื้อไหมดูการจับนะครับดูน้ำประสานดูการจับตัวนะครับนะดูการประสานดูการจับตัวกับพี่แนววัดระฆังเนื้อก้นคก ซึ่งหาชมได้ยากนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับเก็บกันหมดอ่าส่วนมากก็จะอาราธนาบูชาพุทธคุณแล้วเก็บกันหมดนะครับเพราะเนื้อมันก็ได้เนื้อถึงยุคนะครับอ่าเนื้อถึงยุคก็พี่วัดระฆังนะเนื้อก้นคกนะครับเป็นเนื้อที่รวบรวมไปด้วยมวลสารอันหนาแน่นนะครับนะโซนก้นคกครับพี่นะครับส่วนมากถ้าโซนละเอียดละเอียดจะเป็นพวกดินสอพองอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะดูยากนะครับแต่แต่ถ้าเป็นเนื้อก้นคกเนี้ยนะครับเราสามารถสังเกตเห็นนะครับมวลสารที่อ่าที่เกาะตัวอยู่นะครับนะเป็นก้อนก้อนก้อนแล้วก็มีความเก่าและเนื้อออกสไตล์แบบก็ได้เนื้อเน่านะครับตามภาษาสมเด็จนะเนาะเนื้อเน่าๆนะครับนะโอ้นี่สวยเลยล่ะเอาห้าร้อย นะครับสมเด็จเนื้อก้นคกเอาไปห้าร้อยบาทนะครับนี่ครับพี่นี่ครับองค์นี้จะเป็นพระเขาเรียกว่าอะไรนะนะครับแหวกม่านนะครับอ่าข้างเม็ดนะครับหลวงพ่อกลวยครับพี่พี่ดูข้างขอบเห็นไหมเป็นเม็ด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 ไข่ปลาไม่มีเบลอดูได้เลยเนี่ย นะแหวกม่านข้างเม็ดเนี่ยเม็ดไม่มีเบลอครับพี่นะครับอย่างเม็ดบัวลอยปั้นแปะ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 ไว้นะครับหลวงพ่อกลวยครับพี่ นะครับเนื้อแบบว่าเขาจะโซนมาตรฐานเนาะด้านหลังรอยนิ้วมือก็จะบางๆครับพี่นะครับแล้วก็จะมีรอยย่นหน่อยๆค่าแป้งบางๆคลาสสิกนะครับนะดูดิสวยพ่อกลวยดูดิเอาห้าร้อย สวยๆขอห้าร้อยบาทนะครับโอ้โหองค์นี้อีกแล้วนะครับองค์นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับพี่ นี่หกชั้นดูเนื้อองค์นี้นี่ นะครับพี่ดูความแกร่งและดูใบหน้านะใบหน้าเป็นผุนมะตูมหูนี่เป็นไงเป็นก้างปลาเลยนะครับสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นซอกแขนวงแขนนะครับความลึกมิติองค์พระนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานฐานปลายเข็มนี่ปลายเป็นแหลมเป็นเข็มเลยโอ้โหสวยจริงพี่นะครับแล้วเนื้อนี่ตรงตามฟอร์มตรงตามแบบมาตรฐานหลักสากลเลยพี่ จัดให้ดิทางเราอ่ะไม่เคยขาดจัดให้ตลอด ห้าร้อยบาทนะครับวัดเกตนะสวยๆเดิมๆครับพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นพระคล้ายๆเชียงแสนนะพี่นะเป็นเนื้อทองผสมอ่ะเห็นไหมเป็นเนื้อทองผสมนะพี่นะครับองค์นี้นะเนี่ยดูเนื้อเดี๋ยว เห็นไหม นะครับเห็นไหมพี่นะครับสวยเดิมธรรมชาติเป็นเนื้อทองผสมที่เป็นสไตล์เชียงแสนเลยนะครับเป็นพระพุทธเชียงแสนครับพี่นะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับของเก่าของโบราณนะครับนะเกี่ยวกับแบบเอ่อเชียงแสนอะไรเงี้ยนะผมเอา สามร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับนะองค์นี้พี่นะครับเม่นนี่สวยมาก นะครับน้ำเม่นนะพี่นันนะครับเม่นสวยๆเลยพี่บัวเป็นเม็ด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 เลยพี่นันนะครับเม่น เห็นไหมนะครับแล้วอุดดูดิ อันนี้อุดยังอยู่นะเห็นไหมดูผงพุทธคุณนะ เห็นไหมอุดยังมีอยู่นะนะครับไม่ได้ไม่มีเลยนะดูดิ เอาสามร้อยบาท นะครับเม่นนะสวยมาก สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระอุปคุตครับพี่เป็นเนื้อทองผสมนะครับถือบัวนะเป็นฤาษีนะครับเป็นฤาษีอุปคุตครับพี่นะครับสวยนะครับโลหะแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับโลหะแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆครับพี่นะครับไม่จะเป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อเป็นพิมพ์เป็นทรงนะนะครับแล้วดูนะนี่ดูโลหะเนี่ยนะครับแบบนี้ไม่ได้เจอแน่นอนครับพี่คาบเบ้าคาบตะกันคาบรอยหล่อนะครับรอยย่นรอยเทนะครับ สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อพุ่มบางโค เหรียญห่วงเชื่อม ใช่ไหมเนี่ยเหรียญห่วงเชื่อมครับพี่นะครับหลวงพ่อพุ่มบางโค โอ้โหเหรียญเดิมมากเนี่ยครับพี่พี่ลองดูเนื้อเหรียญเนี่ยเหรียญเดิมมากครับพี่นะครับหลวงพ่อพุ่มนะ สามร้อยบาท เนี่ยครับจานลอยครับพี่เนี่ยครับจานลอยเนื้อสวย เนี่ยครับจานลอยองค์นี้น่าจะเป็นเอ่อของบางขุนพรหมไหมพี่โอ้โหดูเนื้อดินะครับเนื้ออย่างก็แบบว่าเป็นก้อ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 นเลยพี่เอ้ยนะครับแกร่งจริงเก่าจริงแห้งจริง สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็บางขุนพรหมครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนะนี้คราบการลงกูชัดเจนมากนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เห็นไหมคราบร่องรอยการลงกูชัดเจนครับพี่อันนี้ปฏิเสธไม่ออกดูเนื้อได้เลยนะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะกรุเก่าด้วย นะครับพระบางอย่างนะพี่นะแห้งเก่าแบบนี้เนี่ยดูดิทำไม่ได้ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่แล้วก็องค์นี้ อันนี้น่าจะเป็นจริงๆเลยเป็นเป็นอ่าจังหวัดตรังนะเป็น พ่อท่านคริง อันนี้อาจารย์นำนะนะใช่ไหมอาจารย์นำเสกไหมดูดูด้านหลังฮะนี่ไงอาจารย์นำสร้างเนี่ยโอ้โหเหรียญเหรียญปีสองสองด้วยนะครับเหรียญแท้ดูง่ายเลยพี่นะ นะครับรุ่นชนะเลิศอ่ะ เฮ้ยสุดยอดเลยพี่ นี่ เหรียญแท้ๆเนี่ยพี่กิ๊บเลยนะดูดิ เอาห้าร้อยอาจารย์นำสร้างจังหวัดตรังนะเอาห้าร้อยบาทนะครับนะนี่ครับพี่นะครับซุ้มร่มโพ อันนี้เป็นกู่เพชรบูรณ์ครับพี่โอ้โหสภาพใช้แต่ดูง่ายมากดูดิซุ้มร่มโพเนี่ย เห็นไหมสภาพใช้แต่ดูง่ายมากนะครับนี่คือเพชรบูรณ์นะนะครับเอ่อพระศรีนะพี่นะเออวัดพระศรีครับพี่นะครับโอ้โหวัดมหาธาตุเพชรบูรณ์เรานี่เองนะครับดูดิหลังลายผ้าเดิมๆอันนี้ชัดเจนมาก เอาห้าร้อยบาท นะครับใครไวใครได้นะพี่นะนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณเถอะพี่ไม่มีแล้วเนี่ย กูเดิมสุดๆเอาห้าร้อยบาท นะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงพิมพ์สมาธิ เนี่ยพ่อโตบางกระทิงนะพิมพ์สมาธิครับพี่ โหนี่พระได้ได้ความเก่าได้ความแห้งและได้ความจัดจ้านนะครับขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับพี่ๆขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับได้ความเก่าได้ความจัดจ้านนะครับต้องแกะนะครับไม่แกะไม่ได้นะครับอ่าต้องแกะครับพี่นะครับได้ความเก่าความจัดจ้านนะครับพ่อโตบางกระทิงโอ้โหปาดเดิมครับพี่หลังปาดก้นหยิบนะครับเป็นรอยหยิบเห็นไหม เห็นไหมพี่หลังปาดก้นหยิบ หลวงพ่อโตบางกระทิงพิมพ์สมาธิ สามร้อยบาทนะครับโอ้ยราคานี้นะครับพร้อมตลับเลยใส่กรอบให้เหมือนเดิมเลยเนี่ยเอาไปสามร้อยบาท นะครับเราก็องค์นี้พี่นะองค์นี้น่าจะเป็นพระของหลวงพ่อจงไหมไอ้กำแพงแก้วเลยที่เขาเรียกกันนะพี่ใช่ไหมเนี่ย แล้วดูเนื้อเดี๋ยว เนี่ยพี่ดูเนื้อเดี๋ยว โอ้โหเนื้องี้แบบเขาเรียกอะไรชัดเจน อ่าเนื้องี้เขาเรียกว่าชัดเจนพี่เอาสามร้อยเนี่ยครับเป็นกำแพงแก้วของหลวงพ่อจงอ่ะนี่องค์นี้โคตรเก่าพี่ดูเขาเรียกไปใช้เนี่ย ผมนี่ไม่อยากจะงัดออกมาเลยพี่เป็นของหลวงปู่ดูนะ นะครับของหลวงปู่ดูครับพี่นี่รูปหล่อท่านนะรูปหล่อหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่นะครับพร้อมกับแหวนท่านนะครับนี่แหวนท่านเนี่ยแหวนหลวงปู่ดูครับ ดูความเก่าดิ เนี่ยอันนี้ปีสองสองป่ะนี่ใช่เดี๋ยวรูปหล่อปีสองสองเนี่ยนี่ดูเนื้อเนี่ยนี่ดูการใช้เนี่ยเออดูเนื้อดูการใช้เนี่ยอันนี้ใช้งานจริงครับพี่นะครับใช้งานจริงครับพี่เรียมสามห่วงไปใช้ผมยังไม่อยากระเบิดกรอบออกเพราะยังพอเห็นอยู่หลวงปู่ดู ชุดหลวงปู่ดูเอาห้าร้อยบาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ